สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับ2ล้อแบกกล้องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะมาใน story ของ Ford Escape นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ในเรื่องของ Ford นะครับ หลังจากที่เรารับรถมานะครับ ว่าเราไปทำอะไรมาบ้างนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์เราก็สมบูรณ์แล้วนะครับ ทั้งระบบแก๊สและน้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านไหน กำลังเล็งรุ่นนี้เนาะ จะทำรถ camping car นะ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าคลิปนี้เรา มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนที่คุณจะไปซื้อรถมือสองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาน่าคบหามากสนใจมากนะครับ ก็ เห็นต่ำสุดตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 45,000 นะครับ อยู่จนถึงรุ่นนี้นะ จนถึง 160,000 นะครับ ราคาน่าคบหามากนะครับ มือสองนะครับ แต่เราก็ต้องดูดีๆว่า รถมันมีปัญหาอะไรตามสภาพเนาะ ของผมได้มาก็ ไม่ถึงแสนนะคันนี้ แต่ก็มาเก็บเยอะอยู่นะครับ ของเราเก็บอะไรไปบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็อันดับแรกนะครับอู่ที่ผมซ่อมนะก็จะเป็นอู่ Navi ออโต้พาร์ทนะครับ ก็คือพี่วัดนะครับพี่วัดแกช่วย ไล่เรื่องสายไฟให้เนาะอันดับแรกอะสายไฟ ระยงระยางเลยนะครับ อันนี้ก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คันนี้นะครับ รับมาปุ๊บนะครับน้ำมัน ขับมาได้ปกติเลยนะครับ ขับมาจากแพร่นะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ ที่เจอก็คือปัญหาน้ำมันเครื่องซึมนะครับ ก็คือ ซีลของเครื่องอ่ะเขาใส่มาไม่ดีนะครับ เพราะว่าคันนี้ เกริ่นก่อนว่าคันนี้เคย overhaul แล้วนะครับ ใส่เป็นเครื่อง Mazda เนาะเครื่อง3,000นะครับ Duratec 3.3.0 นะครับ V6 นะครับ จะเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับตัว Mazda ที่บิวนะครับ ก็คือเจ้าของเดิมเขา overhaul ใส่ตัวเครื่อง Mazda มานะครับ ผมก็ได้ ตัวนั้นมาเนาะอันดับแรกนะครับ ที่เจอนะคันนี้นะครับก็คือ ปัญหาน้ำมัน เครื่องซึมใต้ท้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมดู น้ำมันเครื่องออกตรงนี้เลย เปลี่ยนซีลน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนซีลทุกอย่างเลย ซีลอ่าง เรียกง่ายๆซีลกับทั้งหมดที่เป็นข้างบนชุดข้างบนหรือข้างล่างเราเปลี่ยนหมดเลยเนาะ ให้มันจบๆไปเลย ก็ราคาก็ หนักพอสมควรอยู่นะ เพราะว่าเราต้องการให้จบเนาะเราก็ซ่อมไป แต่ไม่รู้จบหรือเปล่า <laughs> น่าจะจบนะครับ ปัญหาที่2นะครับคอย เนี่ย คอยเริ่มเสื่อมนะครับ คือไอ เครื่องยนต์เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับข้างในจะเป็น1 2 3แล้วก็4 5 6นะครับสูบที่6จะอยู่นี่นะไล่อย่างนี้นะครับ ก็คือ คอยข้างในนะครับ ไม่ดีแล้วนะครับเครื่องจะเริ่มมีอาการกระตุก ใน ตอนเครื่องร้อนๆนะครับความเร็วประมาณ 80-90 นะครับ จะรู้สึกว่าเครื่องตึ๊ดๆๆมีอาการกระตุกนิดนึงนะ ก็ไปให้นะวัดไล่ให้นะครับที่ Navi Auto Park นะครับวัด ก็ เปลี่ยนคอยกันไปเนาะชุดใน คือชุดในจะเปลี่ยนยากนิดนึงครับต้องถอดคอ ID ตัวนี้ออกมานะครับ คอ ID ถอดลิ้นปีกผีเสื้อ แต่ข้างนอกนี่เปลี่ยนง่าย ผมก็ ทำการใส่ข้างในอ่ะเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็เอาตัวด้านในที่เขียนว่าในนะครับมาใส่ด้านนอก ราคาคอยแท้นะครับ ก็รุ่นนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ มีอะไรบ้าง เป็นแท่นเครื่องแท่นเครื่องก็เปลี่ยนแล้วนะครับแท่นเครื่องนี่ก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นแท่นเครื่องเทียบนะครับ ราคา 2,600 นะครับที่เปลี่ยนมานะครับแท่นเครื่องหน้าแท่นเครื่อง ด้านซ้ายแท่นเครื่องหลังนะครับด้านหลังจะอยู่ในลึกๆนะครับมันมองไม่เห็นเนาะมันมืด ก็ เฉพาะแท่นเครื่องนี่ก็ 5-6 พันแล้วนะครับ ซีลอีกอะชุดซีลเนี่ย จำราคาไม่ได้น่าจะประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ หลังจากเราใช้งานมาเรื่อยๆนะครับปัญหาที่พบต่อไปก็คือ แอร์นะครับระบบแอร์ไม่เย็นนะครับเนื่องจากท่อมันรั่วเนาะแล้วก็ไอตัว วาล์วนะครับตัน เขาเรียกวาล์วอะไร ไอตัวกรองนะครับ จำไม่ได้นะครับ <laughs> จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วย วาล์วมันตันนะครับทำให้ pressure มันสูงนะครับทำให้ท่อมันแตกนะท่อที่เป็นท่อยางเงี้ย แตกนะครับก็นวัดก็ทำการเปลี่ยนท่อให้นะครับ อู่แกค่อนข้างครบเครื่องอยู่นะครับ เป็นอู่เฉพาะนะครับใน Navi Auto Parts นะครับก็คือ ทุกเรื่องของ Ford Escape รุ่นนี้นะครับแก รับทำจบเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์นะครับหรือว่าเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับแกทำหมดนะครับ ก็แอร์ระบบแอร์นะครับก็ ทำการไล่เปลี่ยนท่อใหม่เนาะแล้วก็ล้างไอตัวคอเย็นด้านในเครื่องนะครับ ใหม่หมดก็หมดปัญหานะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน ตัวรางแก๊สตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนมาจากนาวัดเหมือนกันนะครับก็คือ Navi Auto Park นั่นแหละครับ รางแก๊สตัวนี้นะครับหัวรางตัวนี้ ของเดิมมันจะเป็น 4 4 นะครับ เป็นรางของ4สูบนะครับ ไม่ใช่ของ6สูบมันก็จะเจาะไอ้ตัวนี้มา เจาะรูมาเล็กนะครับ ทำให้อัตราเร่งไม่ดีเลยนะครับ <laughs> แต่ประหยัดเท่านั้นแหละ ขึ้นเขาไม่ไหวนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก็โอเคขึ้นนะครับ เราจะไปเจาะเพิ่มก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหัวก็ได้แต่ว่าหัวตัว ซีน้อยของผมอันเดิมมันเริ่มมีเสียงดังนะครับผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็การใช้งานรุ่นนี้นะครับในการออกทริปนะครับขับ120นะครับ ถึง140นี่สบายเลยนะ ไปออกทริปกับ อย่างคันนี้ไปแคมป์มาแล้วนะครับ ที่ราชบุรีหรือว่าลพบุรี แล้วก็เขาใหญ่ก็ขึ้นมาแล้วขึ้นสบายนะครับเครื่อง 3,000 นะครับ แรงเหลือๆนะแต่ว่าต้องใช้น้ำมันนะเพราะว่าแก๊สไม่ได้จูนไปนะวันนั้นนะ ต้องขับน้ำมันกันขึ้นเขานะครับก็ รถคันนี้นะครับ อยู่กับเรามาประมาณ4เดือนแล้วจะเข้า4เดือนแล้ว เราวิ่งไป ก็ 8,000 โลนะครับไม่รู้วิ่งไปไหนนะ4เดือน 8,000 โล ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเนาะล่าสุดเนี่ย ที่จริงมันเปลี่ยน10,000 โลแล้วผมเปลี่ยนไปก่อนนะครับเนื่องจากไอ้ตอนนั้นมันมีปัญหาการ ตัวของ O2 sensor นะครับผสม อัตราเชื้อเพลิงผิดพลาดนะ ข้างหลังนี่ควันดำเลยนะ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนที่ 8,000 โลนี่แหละ แล้วก็ไป เที่ยวเขาใหญ่มานะครับล่าสุดนี้ขึ้นเขาสบายเลยแต่ว่าต้องใช้น้ำมันนะครับก็ จะหนักเรื่องน้ำมันหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้กินน้ำมันค่อนข้างจุกนะก็ ขึ้นเขาอยู่ที่ 6-8 กิโลลิตรเลยนะครับเหมือนขับในเมืองเลยนะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่ 6-7 กิโลลิตรได้ <laughs> ขึ้นเขานะครับ ส่วนทางตรงเราก็ใช้แก๊สนะครับแก๊สก็ตกกิโลละ2 บาทนะครับ แก๊ส ตัวที่ผมติดมานี่ตก10 กิโลลิตรนะ แก๊สค่อนข้างประหยัดนะครับเครื่องใหญ่จะติดแก๊สคุ้มกว่านะ อะไรนะครับอะไร รุ่นนี้นะครับมีค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างผมซื้ออะไรพวก คอ ID นะครับที่น็อตมันเสียเนาะ ผมก็ไปซื้อที่ PK5 นะครับ นะ X นะครับของแกครบนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำสีกับแกนะครับเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ มีแผนจะทำสีเขียวนะครับ ตัวแม่บ้านเขาตั้งชื่อให้แล้วว่าจะเป็นน้องออกกรีนนะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็น แบล็กอยู่ <laughs> ยังเป็นสีดำอยู่นะครับ สำหรับคนที่จะซื้อมือสองนะครับ ส่วนที่ดูหลักๆนะครับ ก็คือ อยากให้ดูหลักๆก็คือเรื่อง น้ำนะครับ น้ำไม่ควรดันนะ น้ำไม่ควรหายนะครับ เพราะถ้าน้ำหายน้ำดันเนี่ย งานหยาบเลยงานใหญ่เลยนะครับ ก็คือ อาจจะเป็นที่ซีล อาจจะเป็นที่ท่อนะครับ เราไม่รู้เนาะเรา ถ้าเป็นที่ท่อก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าจะเป็นที่ซีล ฝาลูกสูบนี้งานใหญ่เลย คุณเอารถมาเนี่ยคุณต้องไปซ่อมนะครับ ซื้อมา 40,000 เนี่ยไปซ่อมอีก 50,000 อย่างนี้ ไม่ไหวนะครับ อย่างยางแค่ไอ้แท่นเครื่องตรงนี้นะครับ นี่ ยางแท่นเครื่องนะครับ ว่ามันรั่วหรือเปล่า ยางของเดิมเขาจะเป็น แท่นเครื่องแบบไฮดรอลิกนะ ถ้ามันรั่วก็จะมีน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ แท่นเครื่องหน้าแท่นเครื่องหลังนะครับ คันนี้ผมก็จะมาเก็บช่วงล่างแล้วนะ ช่วงล่างนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะอย่าง แต่หลักๆอยากให้ดูเครื่องแหละ พวกคอยอย่างเงี้ยครับ เป็นคอยแท้คอยเทียบหรือว่ายังไง เจ้าของ เดิม service ยังไงนะครับ ก็ สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสายไฟนะ สายไฟพวกนี้ ต้องเก็บใหม่นะครับ ถ้าคุณจะทำให้จบเนี่ย ต้องเก็บใหม่หมดเลย อย่างผมก็มาไล่เก็บใหม่หมดเลย ทั้งเก็บเองบ้าง ทั้งให้นวัดเก็บให้นะครับ นวัดเก็บ สายแก๊สเดิมจะอยู่ตรงหัวเทียน ไอ้ตรงหัวฉีดนะครับ ลืมเลยหัวฉีดนะครับ หัวฉีดผม เดิมๆเนี่ยสูบ3จะมีปัญหานะครับ เพราะว่าไอ้สูบหนึ่งจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าฉีดไม่เต็มที่เนาะ มันหัวฉีดตันนะครับ ผมก็เอาถอดไป calibrate ใหม่นะครับ ราคาก็อยู่ราวๆประมาณ 2,000 นะครับ ที่ผม calibrate มา 6 หัวเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนซีลมาหมดเนาะ ก็มารับมาแรกๆอ่ะเครื่องมันจะกระตุกน้ำมันแต่แก๊สใช้ได้โดยที่เครื่องไม่สั่นนะครับ ปั๊มติ๊กนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ของเดิมมันเก่าติดรถนะครับ มันต้องสตาร์ทถ้าเครื่องร้อนต้องสตาร์ท2ทีนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปก็ตอนนี้ก็ชึ่งเดียวติดนะครับ วนกลับมาเรื่องสายไฟนะครับเนี่ย ของเดิมเจ้าของเดิมอ่ะชุดแก๊สตรงนี้นะครับ คือถ้าไม่ใช่ร้านเฉพาะทางเขาก็จะไม่มีพวก manual ของไอ้สายไฟเนาะว่าสีไหนเป็นสูบไหนเนาะ เขาก็จะมาต่อตรงปลั๊กหัวเทียนไอ้ปลั๊กหัวฉีดนะครับ ตามปกติของการติดแก๊สอยู่แล้วนะครับ แต่นวัดแก รื้อทำมาใหม่เนาะก็คือทำให้มัน service ง่ายเนาะแล้วก็รื้อดูระบบไฟใหม่ด้วยนะครับ ก็ทำการรื้อตรงนี้เจอจุดสายไฟต่อกันเยอะมากนะครับก็คือ ต่อเป็น 6-7 ต่อนะครับแบบ โอกาสจะช็อตในสูงมาก ก็ทำการรื้อตรงนี้ทำเป็นระบบเดิมนะครับช่วงนี้แล้วก็ชุดแก๊สนะครับก็จะเป็นสายนี้แทน มาเข้าไอตัวกล่อง ECU ของเครื่องเนี่ย ก็คือตามสูบเลยตามสายเลยที่จ่ายมาตรงนี้นะครับก็คือจะมาเข้าตรงนี้เลย ต้องใช้ช่างเฉพาะทางเนาะเขาจะได้มีตรงนี้นะครับจะได้แบบ ไม่ได้มีปัญหาทีหลังหรือว่าไล่ง่ายกว่าเดิมเนาะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยว เรามาอัปเดตกัน อีกทีหลังทำสีแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไป บุกอู่นะครับ อู่อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นPK5 นะครับนะ X นะครับหรือว่า Navi Auto Parts นะครับผมจะไป ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูว่าที่อู่เขาทำอะไรกันบ้างหรือว่ามันเป็นยังไงนะครับเผื่อ ท่านไหนที่กำลัง เล็งๆอยู่ว่าจะซ่อมอู่ไหนนะครับเดี๋ยวนี้อู่เยอะนะครับ ก็มีอู่น้าเม่นนะครับจะเป็น MD เฮ้ย MN Shop นะครับ บายน้าเม่นนะครับก็น้าเม่นก็จะอยู่แถวนนทบุรีนะครับน้าเม่นน้าก๊อฟนะครับ ส่วน ชลบุรีก็จะเป็นน้าลุงนะครับ น้าเอ็กอีกคนหนึ่งเฮ้ยน้าเอ็ม จะดูเรื่อง ติดแก๊สนะครับเพิ่งเปิดใหม่ ผมก็จะไปดูว่าจะ ไปเยี่ยมสักวันอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไง นิ่งกริบนะครับเครื่องนี่นิ่งมาก นี่กล้องอยู่ตั้งอยู่กับเครื่องยนต์เลยนะครับยังไม่สั่นเลย